จะมาอีกตัวนี่ไง ให้ doggy เนี่ย doggy doggy อ่ะเดี๋ยวเอาให้ doggy ก่อน อ่ะไปนนนี่ไปตามป๊าป๊าไปนนนี่ อ่ะไป แล้วนนนี่ตามป๊าป๊าไป เดินไป อย่าแวะ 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 อย่าแวะ
อะไรนะ ไม่รู้จักเหรอ อะไรนะ อยากป้อนเหรอ เขาอยากป้อนอาหาร
เขามีผักไว้
เอ้าเหรอ
เหมือนโคราช
เราไม่ไปดูที่อื่นเหรอลูก อยากป้อนเหรอ เขาอยาก
ได้ เออ ได้แล้ว โอเค
ขายได้อยู่เหรอ
ได้นิดนึง
ขายได้อยู่เหรอ
<laughs> ฝูงมด โอเค โอเค เสร็จแล้ว ลงไปหาป๊าป๊าได้เลย อ่ะเร็วสิลูก เร็ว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 ไปหาป๊าป๊า โอ้ระวังรถ อ่ะไปหาป๊าป๊า
คนละคันนะเราคันหลังนะ
สำหรับปาล์ม นะครับปาล์มขวดก็จะตีปาล์มขวดจากประเทศฟิลิปปินส์ ซ้ายมือครับโพรงญี่ปุ่น ในจุดเดินนะ ที่เห็นช้างแมมมอสมันเป็น English Garden กับสวนยุโรปนะครับสวนสวยผมไม่อยากให้ทุกท่านออกไปก่อนหรอก ออกพร้อมกับแขกจีนก็ได้ฮะทุ่มครึ่งค่อยออกไปอวดสาวแล้ว
ถ้าเวลา
หมดเลยนะครับที่มีหมายเลข
ว้าว
ผ้าสีแดงๆผูกเอาไว้นะครับที่เราไปจัดหน้าทำเนียบรัฐบาลนั่นแหละ
กดตัวสีแดงไหมกดยาง ลูกไม่ลูกจะต้องไม่เลื่อนไปเลื่อนมางั้นมันเวียนหัวเวลาถ่าย
มันไปปรับความจุ้ยหนึ่งนะครับเขาก็เลยให้คนออก
โอ
เออ้
มันคืออะไร
นี่แฟน service decoration ก็คือสวนลิ้นแม่ยายนะครับชื่อเก่าเขาก็คือลิ้นมังกร
ช้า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  อย่าเอียงมากลูกมันเวียนหัวลูกต้องถ่ายมือลูกต้องนิ่ง
นี่รถยังไงอ่ะ
ก็กดตัวแดงก็จะหยุด หยุดยางหยุดมันจะขึ้นตัวธรรมดาคราวนี้ลูกก็พับเก็บ
อยู่ในเต่าแบบบอนไซครับเต่านี้ทำซึ่งเป็นบอนไซ
กดตรงตัวแดง
สวนนงนุชเปิดท่องเที่ยวจริงๆ35 ปีครับ
อย่ายืดแขนออกไป
ส่วนเรือนไทยรีสอร์ทนะเราคงจะภาพไว้สองหลังสำหรับจัดฮันนีมูนหรือแต่งงานครับ
โอ้ มันคือ
ทุกท่านมีลูกมีหลานอยากจัดงานแต่งงานจะไม่มีสถานที่มาเลยครับ สวนนงนุชก็จัดให้แต่มันมีข้อแม้อยู่สองอย่าง เจ้าสาวหาเจ้าบ่าวมาเองเจ้าบ่าวก็ต้องหาเจ้าสาวมาเองครับสวนนงนุชเราไม่รับจัดหาให้ครับ ส่วนซ้ายมือครับที่เห็นช้างแมมมอสมันเป็นอังกฤษยุโรปสวนสวยล่ะคอยดัดจัดแต่งเป็นม่านบังเห็นไหมมันมองไม่ทะลุนั่นแหละเดินไปถ่ายภาพก่อน ไม่ถึง39หรอกถ้าเกิน39แสดงว่า49ครับ ไม่ต้องกลัวเหนื่อยหรอก ขอบคุณครับที่ นั่งรถชมภูมิทัศน์และพฤกษาชาตินะครับหวังว่าโอกาสข้างหน้าคงมีโอกาสต้อนรับอีกครับผมโชคดีครับสวัสดีครับ
กดปิด
ขอบคุณมากๆครับ
กด
ครับผม
ก่อน